หลงใจเอาปากนี้ก็ได้ค่ะ
เออว้าวไหนไหนทำหน้าแบบนี้สิ
ไหนทำไมได้ทำไม
<laughs> ทำไปสิ <laughs> วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็มีนี่ค่ะ เป็นสมุดแม่เหล็กนะคะนี่เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะ ดูค่ะ
โอ
ว้า
้
วอ๋อตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่า หน้าคนบัตรภาพว่าเราได้จับได้แบบไหน นี่เป็นเหมือนแบบเล่นเกม เราจับได้แบบไหนเราก็จะต้องแต่งภาพตรงเนี้ย ให้มันเหมือนกับในภาพที่เราจับได้อ่ะโจรสลัด
นี่มีฟันหรอ มีฟันเดียวด้วย รู้ไหมกัปตันทำไมถึงฟันหรอกับ
ทำไม
ฟันกัปตันเพิ่งเกิดมาเป็นฟันหลอนี่แก
อ๋อกัปตันเกิดแสดงว่ากัปตันเป็นเบบีเหรอลูกอ๋อค่ะ
เห็นไหมตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เคี้ยวข้าวได้ไหมคะเนี่ยมีฟันซี่เดียวเนี่ย
แค่อย่างเงี้ย
เคี้ยวไง <laughs> เหรอเคี้ยวอย่างเงี้ยเหรอลูกหนูรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ค่ะ กัปตันเขาต้องกินอย่างนี้ค่ะ
อ๋อกัปตันนี่
ไหนไหนเคี้ยวเคี้ยวไงไหนเคี้ยวทีดิ
ตายแล้วกัปตันมีตาข้างเดียวอ่ะ
เพราะกัปตันต้องกินอย่างนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
กัปตันมองเห็นไหม
<laughs> กัปตันทำไม
มองเห็นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ อันนี้เขาไม่ใช่กัปตันนะนี่เขาเป็นโจรสลัดนะเนี่ย
จอสลัดมองอย่างนี้ค่ะ
<laughs> เหรอ อ้าวโจรสลัดใส่ หมวกโจรสลัดเนี่ยเห็นไหมโจรสลัด เขาเป็นโจรสลัดกัปตันเรือใช่ไหม
หนวดเขามาอยู่ หนวด ผมเขาหัวเขามาอยู่ข้างล่างได้เพราะว่าอะไรไหมคะ
ทำไมคะ
หัวเขามาอยู่ตรงนี้
อ๋อแต่เดิมมันคือตรงนั้นใช่ไหมอันนี้คือผมเขา
ใช่ค่ะ พอเขาไม่กินนมจุดนมอันนี้พอเขาชอบแคะตาตัวเองแล้วมันไม่มีมันก็เลยปึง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 ตามันต้องหายไปแล้วหนวดก็จะ ไหลลงมาเป็นไส้ค่ะแล้วก็มาอยู่ตรงนี้หัวก็ไหลไปขึ้นบนวืดเหมือนไส้ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะมันก็เลยอย่างนี้
อ๋อ จมูกโจรสลัด
ใจรู้เลยว่าจมูกอะไรใจไม่ต้องหาค่ะ
นี่นี่อ๋อ
เห็นไหมคะบอกว่าใช้1 นาที
อืม
นี่จะใส่เธอ
โจรสลัดโจรสลัดโจรสลัด
สลัด โจรสลัด ชอบกินสลัดสลัดสลัดเอาสลัดมาใส่ถุงเท้าแล้วก็กินถุงเท้าพร้อมกันพร้อมกันจมูกจมูกชื่อจมูกมากินจะละเอาหก ตำตำมาเอาใส่ถัง ทั้ง มียัน เอามาใส่กระทะ เอามาทอดขี้หมู ใส่สลัดสลัดสลัด สลัดเค็มไม่ต้องใส่น้ำปลามีขี้มูกลงแล้ว
ไม่เอา พูดซะแบบขยักขยงเลย
เดี๋ยวสุดท้ายถูกใจแต่งหน้าเอง
ฮะ
คิดหน้าเองไม่ต้องมีหน้าทำเองได้ไหม
เออถูกใจลองคิดหน้าเองได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ว่าจะ mix หน้าตายังไงดีนะ mix ยังไงดีนะ
จะเอาอย่างนี้ค่ะ
ยังไงดี
ตอนน้องถูกใจเด็กๆน้องถูกใจผมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ดูจานสลัด
พอต่อมาถูกใจก็เป็นไงคะลูก
ต่อมาใจก็ผมยาวค่ะ
อ๋อถูกใจแล้วก็ผมยาว
ใช่ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วหนูคิดว่าใช่ไหมลูก
ใช่ไหมใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะ
ต่อมาถูกใจก็ผมยาวค่ะ แล้วหน้าตาถูกใจล่ะลูก
ตาสุดใจ ตาถูกใจสีอะไรคะ
สีดำ
ทำ สีฟ้าดีกว่าค่ะสวยกว่าอีก
แล้วจะถามทำไมเนี่ย
อ๋อ <laughs> ว่างั้นนะ
คะตาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตาหนูเป็นแบบนั้นใช่ไหมลูก
แล้วน้องถูกใจก็จมูก แหลม
จมูกแหลมเหรอโอ้โหหนูเป็นคนจมูกแหลมใช่ไหมลูก
หนูเป็นคนจมูกโด่งใช่ไหมคะ
อ๋อหนูโด่ง
จะว่าหนู
<laughs> ยังไม่ได้ว่าหนูเลยนะไม่มีใครว่าหนูแม่ก็บอกว่าหนูจมูกโด่งไง
นี่เหรอจมูกแหลม
ยังไงเนี่ยเหรอ ยังไงต่อคะ
จมูกแหลมเสร็จแล้วมันตลกไหมอ่ะ
ไม่ตลกหรอกน่ารักน่ารักลูกอ่ะ อันนี้ปากถูกใจเป็นแบบนี้เหรอลูก ปากแบบไหนดี
น้องถูกใจเป็นคนตลกใจเอาปากนี้ก็ได้ค่ะ
เออว้าวไหนไหนทำหน้าแบบนี้สิ
อ๋อ ไหนทำไมทำไม
อ่ะทำไปสิ อ่ะทำแล้วทำอยู่ข้างๆตรงนี้สิ ทำหน้าให้เหมือนตรงนี้ ทำหน้าให้เหมือนอย่างเงี้ย อ๋อหน้าแบบนี้เลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แม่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 ทำ
แม่
แม่ทำแม่
เออแม่แม่แม่ไหนไหนหน้าแม่เป็นไง
ไหนหน้าแม่เป็นไงหน้าแม่
แม่ต้อง ใส่เหมือนน้ำซอสทรายนะคะคุณแม่
เอาน้ำส้มสายเหรอ
เหรอ
ใช่ใจจะทำแม่เป็นลูกน้ำซอสทรายค่ะ
อ๋อลูกน้ำใส
แม่ซอสทราย ใส่แว่นค่ะ
อ๋อ อือหือ แม่ใส่แว่นโอ้โห
แม่นี่ทันสมัยมากเลยนะโอ้โหดูเดินมากเลยอ่ะ
นี่ผมทรงใหม่เหรอไม่เห็นมีผมเลย แม่ใส่ผมทรงอะไรดีอะ
เอ้ยเอาใหม่ดีกว่าค่ะทำให้คุณแม่เป็น มัทลัยตอนคุณแม่เป็นเด็กๆคุณแม่ต้องทำมัทลัยค่ะ
มัทลัยคืออะไรอะคะ
มัทลัย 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 มัทลัย
ไม่รู้จักอะไม่เข้าใจอะแม่ไม่เข้าใจ
เอาว่าแม่แต่ว่าแม่
อ่ะเอาหน้าแม่ดีกว่ามา
แม่ตอนแม่อยู่โรงเรียนมัทลัย
มหาลัยมหาลัย
มหาลัย
ใช่หนู
อ๋อค่ะ
จะแต่งหน้าตอนแม่ผมสั้นๆแล้วตอนแม่อยู่มหาลัย
โอเคได้ได้ได้
ผมตรงนี้เลยค่ะ